ครับน้องสาวของหัวหน้าบอยศิริชัยครับเต้ยให้พี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งชุด บอสกับซอนะครับ สวยมากชุด
มวนช่วงนี้ครับสร้างหัวหน้าเปลี่ยนชุดสองเพลงพี่น้องครับ
ชุดเช่าจากร้านที่วาปีปทุมนะครับ สวยมากจริง
น้องโมธนาเดชครับน้องคณิงศิริการ พี่น้องลุกขึ้นมาก่อนเด้อ
ๆ ต้องวิ่งเปลี่ยนชุดนะคะมีเวลาแค่สองเพลง
คนที่คนดังละครกลับมีรักไม่ลอนมาหยอกย้อนที่คงอุรา คงลิขิตที่เป็นโชคชะตาสวรรค์เมตตาแต่ว่าฟ้าก็มาลง เป็นเพราะฟ้าลิขิตสั่งให้พี่คนเกิดมารู้ว่าโลกมายาสร้างรักมา
สองจักเพลงนี่สองเพลงบอก
ทำไม ไม่สมหวัง ทั้งไม่มีเรื่องใดทั้งโหดร้ายทำกันในโลก เจ็บในดอกหัวใจคนนอถึงเดียวเพียงเธอและเดือนไม่ได้ใจเราแนะนำห้องมันทำมันเกิดในจีไม่คนมีที่อยู่เอาดอกมีอย่างต้องหัวใจเป็นเอียงแล้วที่โพสต์ว่ามีดีมันนี่นาทีเลยที่ใจไหนเลยคนที่เคยรักกันชอบกันก็เปลี่ยนเร็วพันเพียงข้ามมันไม่ถึงครึ่งเดือนที่ผิดอะไรน้องทำไมไม่บอกไม่เตือนคือก่อนที่มาเยือนเธอยังเหมือนดาวประดับใจไม่มีดวงดับเธอก็น้ำตาไปกับใจโอ้เอ๋ยหัวใจช่างอะไรใครปวดหาห่วงแสนห่วงห่วงเหมือนดังดวงตาที่รักจ๋าใหญ่มาที่หน้าไกล อยู่แห่งไหนทำไมไม่บอกสักคำช้ำใจ
เป็นเครื่องเป็นเครื่องทองที่สวยที่
ทำ เสียแรง
สวยมากจริง ๆ เป็นแบบพญานาคนะคะ เพลงคู่ของบอสกับซอ เป็นเพลงบูชานาคี เป็นเพลงเกี่ยวกับพญานาคนะครับ สวยมากจริงๆ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ
หัวใจเรา